คู่นี้เป็นคู่ที่6ของการถ่ายทอดสดครับ มวยในรายการมีทั้งหมด7คู่ครับ
ก็ ครับ
ก็ยังเหลืออีก2คู่เนาะคู่นี้แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับ
คู่นี้แล้วก็อีกคู่หนึ่ง
เราจะถ่ายทอดให้ชมกันครบทุกคู่นะครับ
ก็ วันนี้เนี่ยสบายอกสบายใจอย่างหนึ่งคือว่าฝนฟ้าเป็นอกเป็นใจ เราชกในโดมครับแล้วก็อากาศระบายถ่ายเทได้ดีครับต้องขอบคุณนะครับอาคารโดม บางใหญ่ซิตี้ครับตลาดบางใหญ่แล้วก็ ผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านครับ
ยกแรกเริ่มแล้วครับ แดงราชมงคลน้ำเงินฉลามขาว
ค่อยเป็นค่อยไปครับคู่นี้อาจจะครบยกครับ
นี่น้ำหนักก็ลดลงมานิดนึงครับ112 ปอนด์
เอาไปโดนกระจับครับ ขอโทษขอโพยก่อน เขตปลอดอาวุธครับ
ราชมงคล แดงนะครับราชมงคลรูปร่างใกล้เคียงกัน และเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่ ฉลามขาวน้ำเงินนะครับ ถ้าอดีตนี่ฉลามขาวเกียรติพานทองครับเป้งไม่มีหยุดนิ่งไม่มีเฉยครับไม่มีคำว่าแซ่จ้องลุยเลยนะครับ
ครับ
แต่วันลายนี
ชุดมังกรหยก
้ ฉลามขาวตัวที่สอง
มังกรหยกมังกรหยก ฮะ ชุดเงินล้านของวันทรงชัยนะครับ20 กว่าปีนะพี่ป่านะ
ฮะ
ตั้งแต่ปี41อะ
อายุนั้นต้องบอกว่าชุดมังกรหยกนี่ฉลามขาวได้ดังมาก
ฉลามขาวอะ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งครับ
ลูกศิษย์ของอุดมจารี
ครับ
ตอนนี้อุดมจารีเงียบหายไปเลยนะ ที่มีข่าวในทางไม่ดีหายไปเลย
ฮะ <laughs> ครับ
อุดมจารี ฉลามขาวตอนนี้ก็ รู้สึกจะ พิการนะ
ครับ
โดนรถหรือไงเนี่ยนะ
ใช่ฮะอยู่โคราชครับ
อ้าวดูเกมแข้งขวา โต้ไม่โต้โต้ไม่โต้แข้งขวาติดมา คือไม่หนักหนานะอาวุธที่ออกของมวยคู่นี้ยังดูยังไม่เท่าไหร่ ก็น่าจะลุ้นกันไปปลายคู่นะผมว่านะ ดูจากการออกอาวุธและจะใกล้เคียงกันทุกอย่างนะ มวยคู่ที่6ในวันนี้นะครับซ้ายเตะ มีซ้ายมีขวามีสลับกันไปเรื่อยแหละครับต่างฝ่ายต่างโต้ต่างฝ่ายต่างแลก
ค่อยเป็นค่อยไปครับปลายยกแรกของคู่ที่6วันนี้ก็เต็มอิ่มครับมีทั้งนับทั้งน็อก เรียกว่าครบรสชาติครับแล้วก็สองคู่แรกๆนี่ก็ทำเอาหลายคนสะอึกสะอื้นไปครับ มองไปมองมาอ้าวไป เข้าตัวผิดครับนนท์เรียบร้อยเลย
วันนี้สังเกตดูว่าจะไม่มีนักมวยแตกเลยนะ ไม่มีนะ
ครับ
ไม่มีแตกเลยแต่มีนับมีน็อก กัน2คู่ครับ น็อกไป3คู่นะครับน็อก 3คู่น็อกคู่1คู่2แล้วก็คู่5แม้วันนี้คุณเบนคงจะมีความสุขนะชนะ2วันนี้ในวันธงชัย
สามคู่ครับ
ครับขึ้นยก2ครับขอบคุณบริษัทฮีโร่ไมซินฟาร์มาจำกัดโดยคุณเกียรติฟ้าเลาหะพรสวรรค์ ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจับบำรุงโลหิตบำรุงร่างกายโดยคุณวิชัยกิติธิ โสมโอทีทีบะหมี่ซิงค์วิตามินบีและโสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาท AB Coffee 32 in 1 ราชากาแฟเพื่อสุขภาพ บริษัทห้างขายยาตราใบห่อโดยคุณอิสราอัครประชา ชมกันต่อครับยก2ครับ
ครับ
แดงราชมงคลน้ำเงินฉลามขาว
ก็
ฉลามขาวเดินเบียด
คู่นี้ เดินเข้าหาครับหาจังหวะ
มีซ้าย เท้าหน้าครับนำทางไปก่อน เตะเจาะยางคืนมา ราชมงคล ซ้ายสูงครับราชมงคล ฉลามขาวขยับ ขวาคอ จับปั้มขึ้นคอตีได้ไหมตีได้ไหมยังครับ กรรมการวิทูลน้อยแกะมา กลางเวที เดินอีก
เนี่ยครับจังหวะบวกศอกทำได้ดีนะครับราชมงคล ฉลามขาวโอ้โหเดินช้าครับโดนครับเท้าหน้า อ้าวจับในกดแขน ลูดลงมาได้ไหมไม่ได้แม่ เอาใหม่ว่าใหม่ ราชมงคลดีซ้าย ไม่เข้า แม่
แม่ยกสองนี่ยังตีกันลำบากนะครับ
ครับอุ้ย
โอ้ยมีโต้มีศอก
ศอกขวาเต็มๆครับยังไหวอยู่ครับฉลามขาวโดนศอก
เอาละครับ
จับในแม่ยกนี้นี่กรรมการวิทูลน้อยออกแรงเยอะหน่อยครับ
โอ้โห โชว์ความแข็งแรงครับ จับแล้วหมุนครับทางด้านราชมงคล เตะขวาต่อยขวาเข้าในแล้วครับนี่ฮะจับพยายามจะขึ้นคอมัดครับราชมงคล มัดมัดอ้าวขึ้นเข่าสู้ขึ้นเข่าสู้ครับฉลามขาวพลิกเทลงไปครับราชมงคล ฉลามขาวเบียดอีกเปิดเกม ยกกาสูง ดูครับเตะซ้ายนำไปก่อน ขวาคืนมาอ้าวจับแล้วครับจับเสียบ ราชมงคลเสียบ ฉลามขาวจะขึ้นคอขึ้นคอได้ไหม นี่ฮะจับไล่แขนเคาะไม้ โอ้โหราชมงคลโหนครับโหนครับ ขึ้นคอแล้วโหนแม่ยังไม่ชัดเจนครับกรรมการแยก
ใช้แรงเยอะทั้ง3คนแล้วครับยังตีไม่ได้เหมือนกันราชมงคลพยายามจะลูดจะหาเหลี่ยมกระชาก ไม่ได้แต่ซ้ายก็หลุดครับวงนอกฉลามขาว เจอตี แต่งตัวช้าครับทั้งคู่ครับ ราชมงคลเจอกับฉลามขาว เหลี่ยมทันกันรูปร่างได้กันแต่ดูจังหวะครับในครับตีเอา ไล่แขนแลกกันตีฉลามขาวเริ่มจะตีได้ครับ
คู่นี้น่าจะ ดวลกันที่วงในแล้วฮะดูทรงแล้วต่างฝ่ายต่างเป็นมวยเข่า นี่ครับ แดงราชมงคลน้ำเงินฉลามขาว ยัง เบียดอยู่นะครับเกม
นี่ครับพอจับแล้วแต่งตัวช้าต้องลูดออกมาแบบนี้แล้วตีอย่างนี้นะครับได้น้ำได้เนื้อ ลูดลงมาลูดลงมา ราชมงคลจัดให้เอาฉลามขาว พลิกยังพลิกไม่ได้ เรียกว่าวงในนี่ช้ากว่ากิ๊กนึงครับ
ตั้ง
ต้องเร่งครับฉลามขาวต้องเร่ง โอ้ยเจอสกูมาครับตีโอ้ยเข็นตีศอก แล้วก็ขวาอีกที แล้วก็ขวาอีกที แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วซ้ายเอา
เนี่ยเปิดศึกดวลเข่ากันเต็มรูปแบบเลยนะครับ แม่แต่จังหวะเข่าเหลี่ยมเข่าทางด้าน ราชมงคลตีได้น้ำได้เนื้อกว่านะครับ
เริ่มจะรู้แล้วว่าจับในใครดีกว่าครับ ขวาไป แทงและขวางหน้าไว้ ฉลามขาวแก้ลูกนี้ไม่ได้ครับ นี่แหละครับโดนอีกแล้วพลิกเหลี่ยมมา
โอ้ยครับแก้ด้วยศอกครับ
เฮ้ยศอกมาเอา
ฟันเข้าไปปลายคางครับ <laughs> อย่าตีเข่าเพลินนะครับราชมงคล โอ้โหแกฟัน พยายามที่จะ ใช้อาวุธให้มันหลากหลายขึ้นนะครับถ้าตีกันแต่ไปตีกันมานี่ดูจะเสียเปรียบแดงนะครับ นี่ฮะไล่ขยี้เข่าอีกแล้วครับทางด้านราชมงคลเสียบเข้าไป แข็งแรงกว่าครับจับคอโอ้โหจับแล้วตีเค้นๆเนื้อเลยครับ
ขวางหน้าอยู่แล้วครับหมุนตีขวางไว้แล้วซ้ายโอ้ดอกนี้
ฉลามขาว
โอ้โหครับ
แกหาช่องตีได้ ดีกว่าครับราชมงคล ฉลามขาว พยายามจะสู้ใน ขึ้นคอครับพยายามจะขึ้นคอสู้ใน แม่แต่แข็งกว่าครับแกร่งกว่าเนี่ยหาช่องตีครับ
โอ้ ย ซ้าย โอ้โห วันนี้นี่อิ่มข่าวแทนข้าวนะครับฉลามขาวโดนอีกแล้ว ยกที่สาม อ้าวมีเถียงมีเถียง Ratchamongkhon เขย่าขวดแล้วตี โอ้โหครับยกนี้นี่ได้น้ำได้เนื้อ พักแป๊บเดียวครับ
ได้เนื้อเน้นๆกว่านะครับ แต่มีจังหวะหนึ่งครับ นี่ครับฟันศอกคืนมาโอ้โห เต็มๆเลยครับ
เกือบหล่นครับศอกนี้
แต่ได้ศอกเดียวนะครับขอบคุณเลือกกาแฟที่ดีเลือกกาแฟภูมิอัพชัดทุกสัมผัสชัดทุกความรู้สึกปวดเมื่อยคิดถึงนายหญิงผู้ผลิตอุปกรณ์มวยวันทรงชัยและ S1 ครบวงจรตลาดทรงชัยฉะเชิงเทราตลาดสดค้าปลีกค้าส่งศูนย์อาหารของฝากโทร 092 391 4424 ยก 4 เริ่มครับ แดง Ratchamongkhon TK ยุทธนาน้ำเงินฉลามขาวเกียรตินาวี สู้กันที่วงในล้วนๆ
โอ้ยเททิ้งลงไปเริ่มจะลุกช้าครับฉลามขาว เหลือหมัดกระสอบแล้วครับที่จะพลิกเกมได้เอ้าเดินต่อฉลามขาว พอเดินหลุดจังหวะก็เจอจับในแบบนี้แหละครับ
ฉลามขาวเพิ่มความหลากหลายของอาวุธครับมีหมัด มาแจม แม่ถ้าตีเข่าอย่างเดียวนี่คงจะ สู้แดงยากนะครับเพราะจับเหนือกว่านะครับดูการจับแล้วชัดเจนกว่า
พี่เลี้ยงบอกต่อยได้แล้วไม่ต้องปั้มนะครับ แล้วตีข่าวนี่ตีถึงเชงเม้งครับเชงเม้งปีหน้าก็ไม่ชนะบอกต้องต่อยแล้ว
ไปถึงสงกรานต์ปีหน้าครับเข่า
<laughs>
<laughs> โอ้โหวนกลับมาอีกรอบครับอ้าว ดูครับ จะ มีลูกไหนที่จะกลับมาสู่เกมได้ครับสำหรับฉลามขาว
เหลือหมัดกระสอบครับที่จะเรียกว่าพลิกเกมมาได้เปรียบ
เวลายังมีนะฮะเวลา ยังมีครับนี่เป็นยก 4
เริ่มจะล้าเหมือนกันครับฉลามขาวยก3ยก4โดนนวดมาเยอะครับ โดนหักล้มอีก มายกที่4
มวยไทยนี่ทุกวินาทีมีค่านะครับ เหลืออีก5 วิ 3 วิ 1 วินี่โป้งป้างไปมีระวัดจุดเปลี่ยนเลยนะฮะ เกมเปลี่ยนได้เลยนะครับ สำคัญคืออย่าหมดความพยายามครับ นี่นะฮะแบบนี้ครับ ที่เลี้ยงด้านล่างชูกำปั้นแล้วครับมุมน้ำเงิน
ดูกำปั้นนี่ไม่ใช่เงินนะครับต่อยหมัดครับ
ไม่ใช่อาชีพนะ ใช้เหลี่ยมครับพลิกลงโอ้ยครับ น็อกเลยครับ
โอ
เรียบ้ร้อยเลย นี่ฮะจบยก4ครับ
ก็ ครับชนะน็อกไปครับทางด้านของราชมงคล
อีกครั้งกับความยิ่งใหญ่แห่งศึกมหาชน ตัวจริงของจริงในรายการยอดมวยวันทรงชัย ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32